สวัสดีครับเพื่อนๆ ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้มาซะเย็นเลย นะครับ 6:30 พอดีเลยเพื่อนๆ ก็ มีภารกิจ ที่ เร่งล้างล้าวเพื่อนๆ ทางหลังผมด้วยน้ำเปล่าเพื่อนๆ ก็หลังจากเสร็จแล้วก็ มารีบตั้งแท่น ติดตั้งปั๊มน้ำยาเพื่อนๆ ใหม่ของเราด้วย ก็เลยมาถึง 6:30 เลยเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ขออัปเดตหมูฝั่ง47ต่อเนาะ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆก็ตามไปดูได้เลยนะครับ 6:30 เลยครับเพื่อนๆ ตอนนี้ วันนี้ก็ตั้งแต่ช่วงบ่ายเพื่อนๆ หลังจากที่ เคลียร์หมูฝั่ง48อะเนาะ เรื่องอาหารการกินทั้งน้ำทั้งเคลียร์พื้นเล้าเรียบร้อยแล้วก็ได้เข้ามาล้าง น้ำเปล่าของฝั่ง47เพื่อนๆ ที่ล้าง หมูเนาะ ที่เคยนำเสนอไปในวิดีโอเกี่ยวกับ ใช้ขนาดสายยางอะเนาะ นั่นแหละเราใช้ปั๊มตัวนั้นล้างพื้นเพื่อนๆ ล้างพื้น แล้วก็ ถังอาหารเพื่อนๆ เอา น้ำจากสายยางเรานี่แหละ ที่ปั๊มมาจาก อ่างพักน้ำเราอ่ะเพื่อนๆ ก็ฉีดพ่นพวกมูล อุจจาระของเด็กๆเราอะหลังจากที่ จบกันไปแล้วเนาะ เคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อวาน ก็วันนี้ ช่วงบ่ายก็ได้มาล้างเพื่อนๆ ล้างเสร็จแล้วเรื่อง ใช้น้ำเปล่าเพื่อนๆ ล้างทำความสะอาด ก็ฉีดพ่นพวก มูลอุจจาระเล็กๆน้อยๆแล้วก็ตามละอองพวกละอองที่ติดกับ ถังอาหารนะเพื่อนๆละอองจาก ฝุ่นของ อาหารนะเนาะ ตอนที่เราปั่นมา ใส่ถังมันก็จะมีพวก ละอองอาหารเกาะตาม ถังหรือว่าท่อปั่นหรือว่าถังน้ำหยดเพื่อนๆแล้วก็ โดยทั่วไปอ่ะที่ฟุ้งๆอ่ะเพื่อนๆเราก็ฉีดพ่น ทั้งหมดเลยเพื่อนๆพรุ่งนี้เราจะ ขัดถังกันเพื่อนๆล้างทำความสะอาดถังอาหารหมูเรา เพื่อ รอรับเด็ก หมูหมูเรานะครับ รุ่นใหม่ที่กำลังจะเข้ามาประมาณต้นเดือนนะครับ ได้ยินคุณหมอเคยบอกเอาไว้ ทีนึงแล้วก็ประมาณนั้นนะเพื่อนๆก็สำหรับวันนี้ฝั่ง48นะครับเพื่อนๆเขาไม่ได้จับ วันนี้ไม่ได้จับวันนี้เป็นวันโกนนะครับเพื่อนๆหยุดจับหมู1วัน ก็เลี้ยงดูกันไปตามปกติ นะครับส่วนพรุ่งนี้ตามโปรแกรมที่ทางทีมหมอแล้ว พนักงานจับหมูเขาเคยบอกผมไว้เนาะไม่ใช่ตามนั้นเพื่อนๆช่วงบ่าย ประมาณ4 โมงเพื่อนๆก็คุณหมอก็ได้โทรมาบอกว่าเขาขอเลื่อน นะครับพรุ่งนี้ก็ ไม่ได้จับหมูนะครับเพื่อนๆพรุ่งนี้ก็หยุดอีกวันหนึ่ง เขาขอเลื่อนก็ไม่ได้ถามเกี่ยวกับสาเหตุนะเนาะแต่ว่าคุณหมอแจ้งมาว่าพรุ่งนี้ขอเลื่อนไปอีก นะครับยกเลิกโปรแกรมที่ เคย จะจับวันละ200กว่าเนาะตามที่ทีมงานคุณหมอได้นำเสนอเอาไว้ตอนที่จับ รอบที่แล้วเมื่อวานเนี้ยของฝั่ง48แต่ว่าเขายกเลิกไปแล้วโปรแกรมนั้น นะครับ ส่วน วันที่จะจับอีกที ในวันไหนเดี๋ยวเขาคงแจ้งมานะครับเดี๋ยวเราก็เตรียมการตามที่คุณหมอ แจ้งมาอีกทีเนาะ ส่วนพรุ่งนี้ก็จะต้อง เร่งติดตั้งปั๊มก่อน นะครับเพราะว่าเรื่องปั๊มนี่จะต้อง ติดตั้งให้เสร็จแล้วก็จะ ต้องเก็บภาพไปให้คุณหมอด้วยนะครับ เรื่อง ปั๊มสำหรับ ที่เราจะแก้ไข ตามรูปเพื่อนๆที่ผมจะติดตั้งใหม่ เนาะต้องเอาภาพไปให้คุณหมอด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการล้างทำความสะอาดถังนี่ไม่แน่ใจว่า จะ ได้ทำกันหรือเปล่าเนาะพรุ่งนี้แต่ว่า สำหรับ เรื่องการติดตั้งปั๊มนี่สำคัญกว่านะครับเพื่อนๆเราก็เลยจะจำเป็นที่จะต้อง จัดการเรื่องนั้นไปก่อน นะครับเพื่อนๆก็ในส่วนของฟาร์มหมู47อ่ะเพื่อนๆล้าง ทำความสะอาดพวก ฝุ่นละอองแล้วก็มูลอุจจาระไปแล้ว1รอบเพื่อนๆก็เหลือแต่เดี๋ยวรอคิวเพื่อนๆรอคิว เครื่องนะครับเครื่องล้างเล้าเพื่อนๆก็ฟาร์มใหญ่ด้านในเขากำลังล้างกันอยู่เพราะว่า โปรแกรมหมูเข้า เขาก็จัดเป็นคิวไว้เนาะ ก็เลยให้ทาง ฟาร์มด้านในเพื่อนๆเขาล้างแล้วก็พ่นน้ำยา เอาไว้รอหมูก่อนเพราะว่าคิวเขา ต้องเข้าก่อน ฟาร์มเราเนาะ ก็เลยต้องรอคิวเขาล้างแล้วก็พ่นน้ำยาให้เสร็จก่อน ถึงจะได้เอาเครื่องออกมาเราก็เลยล้างน้ำเปล่าๆเพื่อ น้ำหน้าไปก่อน1รอบ นะครับพอเวลาเครื่องมาเนาะจะได้ล้างกันด้วยความรวดเร็ว แล้วก็พรุ่งนี้ก็ไม่ต้องรอเครื่องนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรา ถ้าเกิดผมติดตั้งปั๊มเสร็จเดี๋ยวก็ต้องมา ล้างทำความสะอาด ถังก่อน เนาะ ก็เสร็จแล้วก็ รอคิวเครื่องนะครับแล้วก็เช็คพวก หัว nipple ที่ หัว nipple ที่ มีน้ำหยด อาจจะพวกลูกยางหรือว่าสปริงมีปัญหาไงก็ต้องไล่เช็คนะครับ ก็ดูความแน่นหนาของ หัวด้วยหัว nipple ด้วยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดหมูรุ่นใหม่มาก็ จะต้อง ยาวไปเลย ถ้าไม่แข็งแรงทนทานเราก็จะต้องเปลี่ยน นะครับเพราะว่า หลังจากหมูเข้าไปก็อีก5 เดือนนั่นแหละก็จะได้ บำรุงรักษากันเนาะ ก็ต้องทำให้ดีตั้งแต่แรกนะครับ อย่าง หัว nipple ตัวนั้นก็ จะ ออก ไม่ตรงใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะต้องจัด อาจจะหลวมเพื่อนๆเดี๋ยวเรา ก็ต้องดูหลายอย่างนะครับเพื่อนๆไล่ดูไล่เช็ค ปูนตรงไหนหรือว่า เหล็กตรงไหนมีสนิมเราก็ต้องเคลียร์ต้อง ทาสีกันนะครับหลังจาก ล้างล้าวเสร็จ นะครับ ก็ภารกิจก็อีกยาวเพื่อนๆอีกยาวกว่าจะ ล้างเสร็จแล้วก็ พ่น น้ำยา ฆ่าเชื้อเอาไว้นะครับ ฆ่าเชื้อเอาไว้เพื่อ รอรับลูกหมูเราเนาะ ให้ ฟาร์มปลอดเชื้อเพื่อนๆก็พ่นเอาไว้ จะเป็นอาทิตย์อ่ะเพื่อนๆบ่มเอาไว้ปิดทั้งพัดลมปิดทั้ง ผ้ายางด้านข้างอ่ะเพื่อนๆบ่มฟาร์มเอาไว้เพื่อฆ่าเชื้อเนาะ แต่ว่าก็ต้องหลังจากล้างทำความสะอาดเรียบร้อย นะครับเพื่อนๆก็ระบบ จัดเตรียมเล้าก็เป็นอย่างนี้แหละเพื่อนๆก็หลังจากหมูหมดรุ่นไปแล้ว เราก็ ดำเนินการล้างทำความสะอาดแล้วก็ซ่อมแซมจุดที่ ไม่พร้อมใช้งานเพื่อนๆเอาให้แข็งแรงทนทานมากที่สุดเท่าที่เราเห็นนะครับ เพราะว่าหมูเล็กไม่เท่าไหร่เพื่อนๆพอหมูใหญ่ขึ้นมานี่ พละกำลังก็เยอะเนาะ ถ้าไม่แข็งแรงทนทานนี่อาจจะเสียหายระหว่างการเลี้ยงได้นะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูให้ดีก่อนที่จะ ลงหมูรอบใหม่นะครับ อย่าง คันโน้นนะเพื่อนๆคันโน้น หมูคอกเล็ก ดันจนขาของ ท่อนแป๊บอะเพื่อนๆเห็นไหม เป็นหัวนิปเปิลนะเพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหม นั่นแหละครับ เขาดันจนเหล็กที่เชื่อมต่อเอาไว้อะ หลุดเลย ผมก็เลยต้องยกขึ้นไปพาดไว้อย่างนั้นไม่งั้นเดี๋ยวหักเดี๋ยวดันกันหักตรงนี้ก็ต้อง เตรียมตู้เชื่อมมาเชื่อมเอาไว้ให้เหมือนเดิมเนาะเพื่อรอรับหมูรุ่นใหม่นะครับ กว่าจะ ล้างแล้วก็ ซ่อมแซมจุดที่เสียหายเนาะ ก็เราก็ต้องเร่งกันประมาณต้นเดือนเห็น ทางทีมงานคุณหมอว่าอย่างนั้นเนาะเดี๋ยวเราก็ดูทั้งหมดทั้งระบบน้ำระบบไฟ ไฟกกเราก็ต้องดูแลนะครับเพื่อนๆ เตรียมพร้อมสำหรับหมูรุ่นใหม่ของเราเพราะว่าเป็นหมูเล็กนะครับ ไฟกกนี่สำคัญนะครับเพราะว่าเขายังต้องการความอบอุ่น นะครับเพื่อนๆก็สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆ เรื่องราวที่ นำเสนอเกี่ยวกับ ความคืบหน้าของฟาร์มหมูฝั่ง 47 อะเพื่อนๆผมก็ขอจบวิดีโอลงแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของการเลี้ยงหมู ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ การรักษาพยาบาลหรือว่าการดูแลเบื้องต้น ยาที่เพื่อนๆสงสัยหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมเดี๋ยวผมก็จะกลับมาตอบเพื่อนๆอีกที นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ฝากแนะนำบอกต่อเพื่อนๆเรานะครับ ถึงข้อมูลที่เพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์ นะครับ ให้กับเพื่อนๆเราในส่วนรวมต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ